สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็คือเก่า พากันเฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
เดี๋ยวระเบียงเอา
นะพี่น้อง
ไม้ขีดมาให้ด้วย ไปนู่นไหม
นี่จ้า จะจบงานแล้ว น้องกำลังพากันเฮ็ด อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ดีมื้อนี้เฮาจะพร้อมส่งงานแล้วจ้า มาจ้า มา ไผอยากร่วมงานกับบริษัทปิ้งได้ใส่เฮา ใกล้แล้วบ่ละ อีกบานหนึ่ง เนี่ยพี่น้องต้อง ขอบเฟรมเนี่ยต้องสะอาดเอี่ยมเลยเด้อจ้าเนี่ย ไล่มานำท็อปหินนี่จ้าพี่น้อง บรรยากาศการทำงานจ้า ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงเทิงๆ แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวว่าเฮาเอาออกซะ มันหกๆ พี่น้อง กำลังเก็บรายละเอียดจ้ะ สาวๆ กำลังพากันเก็บรายละเอียด นี่ค่ะ นี่จ้า บรรยากาศการทำงานมื้อนี้ของ SP Clean Style คุณผู้ชมอยู่ข้างนอกพี่น้อง เช็ดกระจก บ้านหลังใหญ่จ้า มื้อนี้บ้านหลังใหญ่ เฮ็ดมาแล้วสองมื้อแล้วพี่น้อง ใครอยากว่าจ้างบริษัทแบบบิ๊กคลีนนิ่ง มาได้เลยจ้า โทรมาได้พี่น้อง 0863193540 นี่จ้ะ บรรยากาศเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ในการบิ๊กคลีนนิ่งของเฮา ทางพุ้นเฮาก็บิ๊กคลีนนิ่งเรียบร้อยแล้ว มาพี่น้อง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อมส่งใสปิ้งเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ เฮากะสิมาเบิ่งบรรยากาศการปั่นหินพี่น้อง อันนี้เฮากะกำลังปั่นหิน อ้ายกำลังปั่น ใสปิ้งเลยจ้ะ ปั่นหิน นี่จ้ะ ปั่นหินอ่อนพี่น้อง ปั่นเงาได้เห็นบ่
ปั่นหินอ่อนพี่น้อง
ฮะ
เคยเห็นบ่พี่น้อง ปั่นหินอ่อน เกี่ยวเขาวะ
เฮ้ย เกี่ยวเขาวะนะ นี่พี่น้อง มันสิใสๆ แบบนี้เลยจ้ะเนี่ย ปั่นเงา เฮาขัดล้างแล้ว เฮาเอาปั่นเงา
มันคือเกี่ยวเขาวะ
มันคือเกี่ยวเขาวะ อ้ายเราบอกมันคือเกี่ยวเขาวะ นี่แหละพี่น้อง ถ้าเป็นหินเก่านี่ต้องขัดลอกหน้าได้นะ
อืม
ขัดลอกหน้าหินเก่าเขาสิขัดลอกหน้าแล้วก็ไล่เป็นแผ่นๆดึงความเงาขึ้นมาแล้วก็จะมาขัดล่างทีนึงก็มาลง เคลือบเงาไว้อย่างต่ำสองเที่ยวเนาะ นี่พี่น้องผู้ใดอยากใช้บริการ SP Clean Supply ก็ทักมาพี่น้องพื้นบ้านสิใสงามแบบนี้แหละจ้า คือขั้นตอนของงานขัดหินเด้อจ้า
ไซส์ติงลิงอ่ะ ขึ้นมาคือไซส์ติงลิง
พื้นบ้านไซติ่งลิงนะท่านพี่น้อง <laughs> เนี่ย พื้นบ้านไซติ่งลิงเลยเนี่ย ติด แนะนำติดต่อเขามาได้พี่น้องเขามาบริษัทได้ 0863193540นี่จ้ะเนี่ยงานขัดปันเงาอันนี้เขาปันเงาเลยจ้ะแต่ว่างานพวกขัดพวกหยังเขากันรับเบิดสุดแนวจ้ะบิ๊กคลีนนิ่งงานกระจกส่วนสูงงานโรยโต งานสร้างบางส่วนเขาก็รับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทักกันเข้ามาจ้า โอ้ใสดีได้นะ ขัดแล้วพื้นสวยวะสวยมากมาก นี่จ้ะ กับงานหนึ่งของเฮาพี่น้อง ทางนี้เฮาก็สิเป็นพึ่ง ขัดล่างไปพี่น้องบ้านเฮาก็สิมาขัดปั้นอีกรอบนึงให้ใสคือทางตะกี้น่ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ ก็สิเป็นพื้นประมาณนี้เด้อจ้า นี่จ้ะอ้ายเพิ่นกำลังปั้น ใสเลยพี่น้องจ้า ส่วนข้างบนเฮากำลัง คีนเป็นห้องๆลงมาจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศของเฮา ใสติ่งหลิง อ้ายแล้วว่าใสติ่งหลิงนะพี่น้องเอ้ย